และภาพที่ทุกคนได้เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นก็คือ กิฟซี่ ได้ปีนขึ้นไปบนโครงของเวที มันเป็นนั่งร้านต่อๆกันขึ้นไป เธอได้ปีนขึ้นไปเหนือป้ายของวงหมอลำสูงขึ้นไปอีก ทุกคนที่ได้เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ร้องลั่น ตะโกนบอกว่าให้เธอรีบลงมา ปีนขึ้นไปทำไม มันอันตรายมาก ตอนนี้ไม่ต้องเรียกหาให้ใครมาช่วยทั้งนั้น เพราะด้านหลังเวที ก็คล้ายๆกับจะมีคนที่ผีเข้ามากกว่า5คนแล้วตอนนี้ เสียงเพลงลูกทุ่งอีสานได้ดังสถานไปทั่วท้องทุ่ง มีเพียงเวทีหมอลำที่ตั้งอยู่กลางแจ้งเท่านั้นที่สว่างไสว ถึงแม้จะเป็นเวลาแค่6 โมงเย็น แต่ความมืด มันก็ได้ย่างกรายเข้ามาเร็วเหลือเกิน สำหรับกลางเดือนมกราคมแบบนี้ ที่หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ ถึงแม้ว่ามันจะตั้งอยู่ห่างไกลความเจริญมากเพียงใด แต่ด้วยจำนวนชาวบ้านที่มากมายร่วมหลายร้อยหลังคาเรือน และหลายๆหมู่บ้านในตำบลนี้รวมกัน จำนวนคนที่อาจจะมีมากเป็นหมื่นๆคน จึงทำให้ตำบลนี้จะได้ถูกเลือกให้จัดงานน้อยใหญ่ขึ้นอยู่บ่อยๆ ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศมากมายเป็นพันๆคน ได้เดินทางมาดูหมอลำคณะโปรดนี้ ที่นานๆจะแวะเวียนมาเปิดทำการแสดงที่นี่สักครั้ง หนึ่งในนั้นคือสี่สาวคนสวยที่ชื่อว่ามดแดง แตงกวา ออร่าและกิฟซี่ ทั้งหมดเป็นสาวประเภทสอง ที่ไม่ว่างานไหนใกล้ไกลเท่าใดก็ตามที่เป็นงานบันเทิง สี่สาวเพื่อนสนิทกันนี้ ก็ไม่เคยพลาดเลยสักงาน แต่งานนี้ จะเป็นการไปดูหมอลำที่จะทำให้ทั้งสี่คน จะจดจำไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เหตุการณ์สุดหลอนและสุดระทึกเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณมดแดง ที่ได้มาถ่ายทอดให้ฟังเพื่อเป็นวิทยาทาน และอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับรู้ ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นผี หรือสัมผัสเรื่องเหนือธรรมชาติมาก่อนในชีวิตนั้น มันสามารถเห็นได้จริงๆ ถึงแม้ว่าเนื้อหาบางส่วน มันจะดูเพี้ยนๆเกินจริงไปบ้าง แต่นั่นมันคือเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นจริงมาแล้วทั้งสิ้น มดแดงและเพื่อนรวม4คนอยู่กันคนละหมู่บ้านแต่ใกล้กัน ไปมาหาสู่กันได้บ่อยๆ คืนวันนี้ทุกคนมีนัดกันไปดูหมอลำที่อยู่ต่างอำเภอ ก็อยู่ไกลพอสมควรประมาณ30กิโลได้ แต่ระยะทางแค่นี้มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเธอเลยสักนิด เพราะความสุขของกลุ่มกระเทยภูทรวัย20กลางๆมันก็คืองานหมอลำนี่แหละ ใกล้ไกลมีไหนพวกเธอไปหมด ทั้ง4คนขี่มอไซค์ซาเล้งพ่วงข้างไป จากทางหลักลัดเลาะไปเรื่อยๆ เพราะทั้งหมดไม่ใช่คนในละแวกนี้ จึงไม่ได้คุ้นชินเส้นทางมากนัก อาศัยไฟสปอตไลท์ของเวทีหมอลำที่สาดส่องขึ้นบนท้องฟ้าไกลๆ มองเป็นจุดมุ่งหมายเอา ระหว่างทางแต่ละคนก็พูดคุยกันเสียงดัง เอตโล กรีดกราด หัวเราะมีความสุข เสมือนมากันเป็นสิบ ทั้งๆที่อยู่บนรถกันแค่4คนเท่านั้น พอทุกคนมาถึงเวทีหมอลำ ผู้คนมากมายนับพันๆชีวิตได้มารวมตัวกันที่นี่ เสียงของวงดนตรีเล่นคลอๆไปพร้อมกับโฆษกเสียงใส ที่ประกาศต้อนรับแขกเหรื่อ และหยอดมุกแพรวๆตลอดเวลา บรรยากาศคืองานงานหนึ่งที่มีชีวิตชีวา มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่ละคนเข้าไปนั่งจับจองพื้นที่ โดยมดแดงและเพื่อนๆได้ไปนั่งเกือบจะแถวๆหน้าเวที ซึ่งเกือบจะเป็นทำเลหลักของเหล่านางๆในทุกๆงานเลยก็ว่าได้ คณะหมอลำได้ทำการแสดงไปเรื่อยๆ เริ่มต้นจากการลำกลอนและลำเรื่อง ที่เป็นการลำที่เน้นการโต้ตอบระหว่างหมอลำสองคน โดยใช้กลอนในการสื่อสาร สอดแทรกด้วยมุกตลกบ้าง ลำประเภทนี้ ชาวบ้านที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่จะชื่นชอบมากเป็นพิเศษ แต่ตกดึกขึ้นเรื่อยๆ ประมาณ4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่ม การลำก็จะค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นลำซิ่ง ซึ่งเป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน และช่วงนี้แหละที่วัยรุ่นอย่างมดแดงและเพื่อนๆจะชอบมากเป็นพิเศษ ชาวบ้านหลายสิบคนก็เริ่มลุกขึ้นเต้น และมาออกันอยู่ที่หน้าเวที ทุกคนที่อยู่ในงานตอนนี้สนุกสนานกันมาก ทันใดนั้นขณะที่ทุกๆคนกำลังติดลม แสงไฟทุกดวงที่อยู่ในงาน ก็ได้พร้อมใจกันดับลงทันที พร้อมๆกับเสียงของเครื่องเสียงและเครื่องไฟทั้งหมด ที่เงียบสนิทลงเกือบพร้อมๆกัน ตอนนี้นอกจากเสียงโห่ร้องปนเสียงเสียดายของผู้คนนับพันๆชีวิตที่อยู่ในงาน นอกจากนั้นก็คือความมืดสนิท ความเงียบดังป่าช้า แสงไฟฉายของแต่ละคนที่ถูกเปิดขึ้นมาทีละดวงสองดวง พอเป็นแสงสว่างขึ้นมาได้บ้าง เพื่อนๆของมดแดงที่อยู่หน้าเวที ไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดอะไร ก็ตะโกนขึ้นไปแซวบนเวทีเรื่อยๆ ด้วยท่าทีที่น่ารักและน่าเอ็นดู และยังคงอารมณ์ของความสนุกอยู่ไม่หาย ยกเว้นมดแดง ท่ามกลางความมืดและความโกลาหลบนเวที มดแดงเธอนั้นได้สังเกตเห็นแสงของไฟฉายสาดไปสาดมาที่ด้านหลังของเวที เธอได้มองลอดใต้ผ้าม่าน และก็พบว่ามีคนรุมอยู่ตรงนั้นเป็น10 คน มันต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างเกิดขึ้นแน่นอนตรงนั้น เธอได้ค่อยๆเดินอ้อมไปที่ข้างๆเวทีที่มีฉากไม้กั้นอยู่ แต่มันไม่ได้ยากเกินความสามารถของมดแดงที่จะเดินเข้าไปได้ ด้วยความสอดรู้สอดเห็น มดแดง เธอได้แอบอยู่ข้างๆ พร้อมกับได้ยินเสียงกระซิบ และพูดคุยกันอย่างแผ่วเบาว่า ทำยังไงดี เลือดออกเต็มหมดเลย มันไม่หายใจแล้ว อะไรประมาณนั้น ถึงมดแดงจะมองไม่ชัด แต่ด้วยแสงไฟของไฟฉายที่สาดไปสาดมาในบริเวณนั้น เธอสังเกตเห็นว่ามันคือร่างของผู้ชายคนหนึ่ง นอนอยู่บนพื้นของเวทีด้านหลัง ยังไม่ทันที่มดแดงจะสังเกตเห็นอะไรมาก ทันใดนั้น แสงไฟของเวทีและทั้งงานก็ติดขึ้นพร้อมๆกัน นำพาแสงสว่างมาให้พื้นที่ของหมอลำนั้นอีกครั้ง เสียงโห่ร้องตะโกนดีใจของชาวบ้านที่อยู่ในงาน ดังขึ้นมาพร้อมๆกับเสียงกรีดร้องตกใจของผู้คนที่อยู่ด้านหลังเวทีนั้น สิ่งที่มดแดงมองเห็นนั้นก็คือร่างของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ได้นอนชักกระตุกอยู่บนพื้นเวทีที่เป็นส่วนของนั่งร้าน มือด้านซ้ายของเขาได้ไหม้เกรียม มีควันพวยพุ่งออกมาจากร่างของเขา ที่ปากที่จมูก มีเลือดไหลออกมาด้วย ไฟที่ดับนั้นกินเวลาไม่ถึง5 นาที ที่ด้านหน้าของเวทีนั้นก็กำลังเรียกแขกโดยโฆษกและเตรียมการแสดงกันต่อเพื่อไม่ให้ขาดช่วงนานจนเกินไป สีหน้าสีตาของชาวบ้านนั้น ก็กลับมายิ้มแย้มสดใสอีกครั้ง แต่ด้านหลังเวที ก็กำลังวุ่นวายกับการช่วยเหลือหนุ่มเครื่องไฟคนนั้น รถกระบะที่ถูกถอยเข้ามาที่ด้านหลังเวทีอย่างรวดเร็ว มีทีมงาน 4-5 คน พยุงร่างของชายคนนั้นให้ขึ้นรถแล้วรีบขับออกไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว มดแดงค่อยๆเดินกลับมาที่หน้าเวที ที่เพื่อนๆของเธอนั้นกำลังสนุกแบบต่อเนื่อง ถ้าจะพูดคุยอะไรกันตอนนี้ มันไม่รู้เรื่องแน่นอน เพราะเสียงของลำโพงนั้นมันดังมากเธอจึงไม่ได้เล่าอะไรออกมาตอนนี้ การแสดงบนเวทีและความสนุกสนานของผู้ชมได้กลับมาอีกครั้ง พร้อมๆกับอารมณ์สนุกของมดแดง มันได้หมดลงไปตั้งแต่เห็นภาพเมื่อกี้นั่นแล้ว ใจหนึ่งก็นึกว่าชายคนนั้นจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่อีกใจหนึ่งก็นึกสงสัย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถึงแม้ว่าการแสดงบนเวทีมันจะดำเนินไปเรื่อยๆ ท่าทางของผู้คนที่แสดงอยู่บนเวทีนั้น ดูเผินๆอาจจะไม่พบกับความผิดปกติใดๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะพบว่าบางคนมีสีหน้าท่าทางที่วิตกกังวล ไม่สบายใจ รวมถึงการเต้นของหางเครื่องบางคนที่เริ่มดูผิดธรรมชาติ การเล่นมุกหยอดมุกต่างๆก็ดูไม่ค่อยราบรื่นมากเท่าไหร่ จนชาวบ้านหลายๆคนเริ่มสังเกตได้ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ปกติยิ่งดึกเท่าไหร่ วงหมอลำก็จะยิ่งเพิ่มดีกรีความมันขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้คณะหมอลำนั้น ได้เปลี่ยนจากการรำซิ่ง มาเป็นลำกลอนลำเรื่องแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ชาวบ้านบางส่วนเมื่อเห็นแบบนั้นแล้ว ก็เริ่มบ่นออกมาด้วยความผิดหวัง บางส่วนก็ได้เริ่มทยอยเดินทางออกจากงานบ้าง เช่นเดียวกันกับมดแดงและเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้ก็ได้หมดสนุกลงไปแล้ว จึงได้ชวนกันกลับ แต่ออร่าและกิฟซี่ บอกให้อยู่ต่ออีกหน่อย ตอนนี้เบียร์ที่ได้เหมากันมานั้นยังไม่หมดเลย ลำกลอนลำเรื่องที่กำลังเล่นอยู่ ก็กำลังฟังเพลินๆ สนุกดีออก ทุกคนก็เลยนั่งอยู่ต่อตามๆกันไป แต่จุดประสงค์หลักจริงๆของกลุ่มกระเทยสาว หาใช่การแสดงบนเวทีไม่ พวกนางต้องการแอลเอิญหนุ่มๆที่นั่งเมาอยู่ข้างๆด้วยกันต่างหาก ถึงแม้จะเป็นคนละหมู่บ้าน แต่ด้วยวัยที่ใกล้เคียงกัน และความเมา มันเลยไม่ใช่เรื่องยากที่จะสนิทสนมกันได้รวดเร็วขนาดนี้ ทันใดนั้น ก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นบนเวที บางคนที่ไม่ได้จดจ่อกับเนื้อเรื่องที่กำลังแสดงอยู่ ก็เกิดอาการตกใจขึ้นมา เสียงนั้นมันดังมาจากหญิงสาวที่เล่นเป็นนางเอก ได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด จากการแสดงบทของหญิงม่ายที่ถูกผัวรักทิ้งไปหาหญิงอื่น การแสดงของเธอตอนนี้ ได้ดึงดูดทุกสายตาของผู้ชมขึ้นมาแบบทันที ตอนนี้เนื้อเรื่องมันได้ดำเนินไปถึงหญิงสาวที่เล่นเป็นนางเอกนั้น เสียใจสุดชีวิต และกำลังจะฆ่าตัวตายด้วยการแทงคอตัวเอง ทุกๆสายตาของผู้ชม ก็กำลังลุ้นและอินกับการแสดงของเธออยู่ข้างหน้ามากๆ ทำไมผู้หญิงคนที่เล่นเป็นผีนั้น มันเล่นเหมือนจริงๆเลยวะ แตงกวาได้พูดขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ และอาการจดจ่อของทุกคนกับการแสดงข้างหน้าเวที ทุกคนพร้อมใจหันกันมาที่แตงกวา และพูดขึ้นมาเกือบพร้อมๆกันว่า ผีที่ไหนของมึง บนเวทีมีแค่3ตัวละคร คือหญิงสาวที่กำลังเสียใจ เด็กชายที่เล่นเป็นลูกของหญิงสาวคนนั้น และอีกคนก็คือชายหนุ่มที่เล่นเป็นคนรักของเธอ แค่นั้นไม่มีใครเล่นเป็นใครอีก แตงกวานางก็รีบเถียงไปว่า ก็นั่นไง ผู้หญิงที่ใส่ชุดสีดำ หัวกระเซาะกระเซิงที่นั่งอยู่ข้างหลังนางเอกนั่น ดูแต่งหน้าแต่งตาซะเป็นผีไปเลย ทำท่าทางแลบลิ้นปลิ้นตาอยู่นั่นไง บางคนได้ยินอย่างนั้นก็ขนลุก แต่ก็เกือบทุกคนที่บอกว่าแตงกวานั้นเริ่มเมา แล้วก็อำเล่นไม่เป็นท่า และสุดท้ายเรื่องนี้มันก็กลายเป็นแค่เรื่องสนุกไป ไม่นานนัก ผู้ชมที่นั่งอยู่ข้างหน้าเวทีหลายร้อยคนก็ต้องตกใจสะดุ้งสุดตัว เพราะอยู่ดีๆก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากข้างหลังเวที มันเป็นเสียงของผู้หญิงราว 3-4 คน ที่ไม่ได้ร้องมาจากการแสดงแน่นอน หมอลำที่แสดงอยู่บนเวทีนั้นก็ตกใจเหมือนกัน ทุกๆการแสดงได้หยุดลง ทุกคนรีบหันกลับไปมองที่ด้านหลังเวที บางส่วนก็ได้รีบวิ่งเข้าไปดู ตอนนี้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันกลายเป็นความโกลาหลย่อมๆขึ้นไปแล้ว มดแดงแตงกวาและออร่าได้ค่อยๆมุดแอบเข้าไปที่ด้านหลังของเวทีเพื่อไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นได้เกิดขึ้นในเต็นท์ข้างหลังเวทีของคณะหมอลำ และสิ่งที่เห็นอยู่ต่อหน้านั้นก็คือ มีหญิงสาว3คนที่ใส่ชุดแดนเซอร์กำลังนอนกรีดร้องโวยวายกับพื้น บางคนตาเหลือกลาน หน้าตาบูดเบี้ยว บางคนน้ำลายฟูมปาก มันเป็นภาพที่ชุลมุนและน่ากลัวมาก มีทีมงานบางคนที่จุดธูปขึ้นมากำมือหนึ่ง พร้อมกับสวดคาถาอะไรสักอย่าง แต่อาการของหญิงสาวที่นอนเกลือกกลิ้งอยู่นั้นก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย ทั้งสามคนรีบเดินออกมาจากตรงนั้น และสับสนงงงวยกันมาก ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับคณะหมอลำนี้กันแน่จำนวนของผู้ชมตอนแรกที่เหลืออยู่ประมาณครึ่งพัน ตอนนี้มันก็เหลือแค่หลักร้อยต้นๆ เนื่องจากเกือบทั้งหมด ได้ทยอยเดินออกไปจากงานกันไปบ้างแล้ว จากความโกลาหลที่ค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนี่เอง ตอนนี้มดแดงและเพื่อนก็ต้องกลับกันแล้ว แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ตอนนี้กิฟซี่ไปไหน ที่เสือหน้าเวทีก็ไม่เห็น แตงกวาเดินไปตามหาที่ห้องน้ำก็ไม่เจอ ยังไม่ทันที่แต่ละคนจะแยกย้ายกันออกตามหา ทันใดนั้น ก็มีเสียงตะโกนโวยวายของผู้ชายคนหนึ่ง ร้องดังออกมาจากเขตป่าด้านข้างของเวที บอกว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก ผู้ชายคนนั้นวิ่งหน้าตาตื่นมาที่กลุ่มของมดแดงที่ยืนอยู่ข้างหน้าเวที และเขาก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆของกลุ่มมดแดงนั่นเอง และเขาก็คือคนที่เพื่อนๆกำลังจะออกตามหาอยู่เหมือนกัน คือชายหนุ่มคนนั้นกับกิฟซี่ได้หายไปพร้อมกัน มันไม่ใช่กงการเวลาที่มาถามหาอะไรกันตอนนี้ ว่าหายไปทำอะไรกันมา สิ่งที่ต้องทำนั้นก็คือต้องหากิฟซี่ให้เจอ ชายหนุ่มคนนั้นได้เล่าด้วยท่าทางที่หวาดกลัวและกระหืดกระหอบว่า เราไปที่ข้างๆนี้กับกิฟซี่ เพื่อที่จะไปมีอะไรอย่างว่า แต่ยังไม่ทันที่จะเข้าด้ายเข้าเข็ม เขาก็เห็นเงาของคนมากมายนับสิบ ยืนรุมล้อมตัวเขากับกิฟซี่เต็มไปหมด มันน่ากลัวมาก เขาได้ตกใจและรีบวิ่งออกมาจากตรงนั้น ทุกคนถามว่าแล้วกิฟซี่ล่ะ ชายคนนั้นได้บอกว่า ก็วิ่งตามกันมาติดๆนี่ แล้วตัวนี้ไปไหน กิฟซี่ได้หายไปไหนแล้ว ยังไม่ทันที่ทุกๆคนจะรีบวิ่งออกตามหากิฟซี่ไปยังจุดที่ชายหนุ่มคนนั้นได้บอกเอาไว้ ทันใดนั้น ก็มีเสียงเสียงหนึ่งที่ดังก้องมาจากบนเวที มันเป็นเสียงใหญ่ๆดังกังวาน ทุกคนได้พร้อมใจกันหันไปมองที่ต้นเสียงนั้น และภาพที่ทุกคนได้เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นก็คือ กิฟซี่ ได้ปีนขึ้นไปบนโครงของเวที มันเป็นนั่งร้านต่อๆกันขึ้นไป เธอได้ปีนขึ้นไปเหนือป้ายของวงหมอลำสูงขึ้นไปอีก ทุกคนที่ได้เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ร้องลั่น ตะโกนบอกว่าให้เธอรีบลงมา ปีนขึ้นไปทำไม มันอันตรายมาก ตอนนี้ไม่ต้องเรียกหาให้ใครมาช่วยทั้งนั้น เพราะด้านหลังเวที ก็คล้ายๆกับจะมีคนที่ผีเข้ามากกว่า5 คนแล้วตอนนี้ พวกมึงออกไปจากที่นี่ให้หมด พวกมึงลบหลู่กู พวกมึงมาทำมาหากินทับที่ของกูทำไม เสียงของกิฟซี่ได้ดังแทรกออกมาท่ามกลางความวุ่นวายที่อยู่เบื้องล่าง ทุกสายตาเกือบร้อยคู่ ได้จับจ้องไปที่ร่างของเธอ ที่อยู่บนนั่งร้านแถวบนสุดของเวที ข้างบนนั้น ไม่มีอะไรกั้น ไม่มีอะไรยึด หรือดึงรั้งเพื่อเป็น safety เลยสักนิด เธอได้ยืนขึ้น ตั้งตัวตรง สองเท้าของเธอได้ยืนบนเหล็กแป๊บบางๆ1 นิ้วไว้แค่นั้น เพียงแค่เสี้ยววินาที ทุกอย่างได้เงียบสนิท สายตาของเธอดูว่างเปล่า ล่องลอย เธอค่อยๆโน้มกายลงมาข้างหน้า และตัวของเธอ ก็เสียหลักลื่นลงมาจากเหล็กเส้นบางๆนั้น ร่างของเธอ ได้ตกลงมากระแทกที่พื้นของเวทีข้างล่างอย่างแรง เสียงกรีดร้องโวยวายและความโกลาหล ได้เข้ามาครอบงำพื้นที่นั้นอีกครั้ง ทั้งมดแดงแตงกวาออร่า และเพื่อนๆชายหนุ่มที่อยู่กลุ่มข้างๆก็รีบวิ่งขึ้นไปช่วยกิฟซี่ในตอนนั้นทันที เธอได้เลือดไหลออกจากจมูก หัวแตก และดูท่าแล้วแขนขวาของเธอก็เหมือนจะหักด้วย แต่เธอ ยังหายใจอยู่ แต่ไม่ได้สติ และเธอยังไม่ตาย เพื่อนของผู้ชายในกลุ่มได้รีบไปขับกระบะของตัวเองเข้ามาจอดไว้ที่หน้าเวที เพื่อที่จะพาตัวของกิฟซี่นั้นไปโรงพยาบาล เหตุการณ์ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างรีบร้อนและทุลักทุเล เพราะตอนนี้มันเป็นนาทีเป็นนาทีตายจริงๆร่างของกิฟซี่ได้ถูกนำมาวางไว้บนหลังกระบะ มีมดแดงแตงกวาและออร่าและเพื่อนผู้ชายอีก2 คนนั่งขึ้นมาด้วย ขณะที่รถกำลังจะแล่นออกจากบริเวณหน้าเวที จังหวะที่รถออกตัว มดแดงก็ได้ล้มตะแคงที่ทำให้บังเอิญอยู่ในท่าที่ต้องมองลอดใต้หว่างขาของตัวเอง มองออกไปที่ด้านหน้าเวทีหมอลำ และสิ่งที่มดแดงเห็น และต้องตกใจร้องกรีดออกมาสุดเสียงแทบจะเป็นบ้านั่นก็คือ ร่างของเปรตสูงใหญ่ประมาณ 5-6 ร่าง สูงมากๆสูงขึ้นไปเหนือธงของเวทีที่โบกสะบัดอีก แต่ละร่าง ได้ยืนล้อมรอบเวทีหมอลำนั้น บ้างก็ก้มลงมามองพื้นด้านล่าง ด้วยสายตาที่เกรี้ยวกราด บนเวทีหมอลำ ก็ปรากฏว่ามีเงาดำของวิญญาณมากมายนับสิบๆร่าง ยืนอยู่เต็มพื้นที่เวทีไปหมด บ้างก็ปีนป่ายนั่งร้าน บ้างก็นั่งอยู่บนกลอง บนลำโพง บ้างก็วิ่งไปวิ่งมาเต็มเวทีไปหมด ไม่ใช่แค่นั้น ด้านล่างของพื้นที่เป็นที่นั่งของคนดู ก็คลาคล่ำไปด้วยผีเยอะแยะเต็มไปหมด มากมายนับไม่หวาดไม่ไหว บางส่วนก็ยืนอยู่เฉยๆ บางส่วนก็วิ่งตามรถที่มดแดงกำลังนั่งออกไปด้วยท่าทางที่หิวโหย และน่าหวาดกลัวอย่างมาก เหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วซะจนมดแดงไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองนั้นได้เป็นลมสลบไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเวทีหมอลำในคืนนั้น กลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง ผู้คนต่างพากันเล่าขานถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น พูดกันไปต่างๆนานา แต่สำหรับชาวบ้านแถวนั้น รู้ดีว่าที่ตรงนั้น ไม่ควรที่จะมาแสดงอะไรทั้งสิ้น ก่อนวันงาน ผู้เฒ่าผู้แก่แถวนั้นก็ได้เตือนแล้วว่าอย่ามาทำเวทีตรงนี้ ก็ไม่มีใครฟัง ก็ยังดื้อดึง เพราะว่าที่ตรงนั้นมันคือป่าช้าโบราณ ที่ต้องเรียกว่าป่าช้าโบราณนั้น เพราะมันไม่ได้ถูกใช้มาแล้วมากกว่า 50 ปี แต่ความเฮี้ยนและความหลอนสยองขวัญของที่แห่งนั้น มันก็ยังคงมีอยู่มาจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์นี้มันเลยกลายเป็นตัวยืนยันได้ชัดเจนเลยว่า ที่ตรงนี้ มันยังแรงอยู่ใช้ได้เลยทีเดียว ตัวของกิฟซี่นั้นไม่ได้ถึงตาย แต่ก็บาดเจ็บหนักเอาการอยู่ นอนโรงพยาบาลอยู่เป็นอาทิตย์กว่าหมอจะให้กลับบ้านได้ ส่วนชายหนุ่มที่มดแดงไปเห็นว่านอนชักกระตุกอยู่ข้างหลังเวทีนั้น คือช่างไฟของคณะที่กำลังจะปีนไปซ่อมไฟของป้ายหน้าเวทีที่มันขาด แต่พลาดถูกไฟช็อตและตกลงมาที่พื้นของเวที แต่สุดท้ายก็ยังดีที่แค่บาดเจ็บไม่ถึงกับขนาดเสียชีวิต ตั้งแต่นั้นมา คณะหมอลำนี้ก็ถูกขนานนามว่าเป็นหมอลำผีสิง แทนที่จะเป็นกระแสในทางด้านลบ มันก็กลับกลายเป็นมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นจากความเฮี้ยนความหลอนที่ได้ร่ำลือกัน จนคณะนี้ ได้มีจุดขายเป็นลำเรื่องต่อกลอนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจริงทั้งหมด พวกเขาได้นำไปแสดงที่ไหน ก็ได้รับแต่ความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ และปัจจุบันที่ที่ได้ไปแสดงหมอลำในคืนนั้น ชาวบ้านก็ได้เรียกว่า คุ้มผีเปรต ผู้คนต่างหวาดกลัว ที่จะผ่านไปที่แห่งนั้น และเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันก็กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน